ก็ สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ ก็วันนี้จะมาขายโปรแกรม เอ้ย ไม่ใช่ขายเอ่ออารมณ์แบบ แนะนำโปรแกรม Render นะ ก็คือตัว V-Ray นั่นแหละ เป็น V-Ray ห้า ที่กำลังจะเข้ามาใน SketchUp อ่ะ เออ ก็เนื่องจากแบบ มัน จะเข้ามาใน SketchUp แล้วอ่ะ แต่ว่าของ ทรี ดี Max อ่ะ มันมีมานานละ มันมีฟีเจอร์ที่แบบ โคตรเป็นประโยชน์เลยสำหรับการทำ สาม ดี Visualizer อ่ะ มันจะ ให้เราทำงานไวขึ้นประมาณ ร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อารมณ์นั้น ถ้าของฟีเจอร์เนี้ยของ V-Ray ไฟว์ อ่ะ ก็คือ lightmix lightmix คืออะไรเดี๋ยว พี่จะแนะนำนะ อ่า ลองกด Render ก่อน อันนี้ก็คือจะเป็นซีนที่พี่ได้ทำขึ้นนะ ก็ ในซีนก็จะมีไฟแบบ ประมาณสามดวงแล้วก็แสงจากพระอาทิตย์อารมณ์นี้ เวลา V-Ray ทั่วๆไปอ่ะ เวลาเราทำไปสักระยะแล้วอ่ะ คือเราจะไม่สามารถแก้แสงของมันได้อ่ะ เออ เราก็คือเราต้องปล่อยให้มัน render ให้จบอ่ะ ใช่ไหม แต่ว่า V-Ray ห้า เนี่ย มันมีฟีเจอร์หนึ่งก็คือเขาเรียกว่า lightmix เอ้า เดี๋ยว พี่ลืมเปิด แป๊บแป๊บ เออ เราต้องไปเปิดมันก่อนนะ ทุกครั้ง ก็อยากแนะนำให้รู้จักนะ ก็คือมัน มันจะมาแล้ว ถ้าเกิดว่าใครอยากลองโหลดใช้ก็ไปโหลดดู แต่ว่าใน SketchUp ก็ อีกสักระยะหนึ่ง แต่มาแนะนำไว้ก่อน อ่า แอดตรงนี้ แล้วก็ lightmix อ่า ก็ได้ละ อ่ะ เวลาเรากด render เนี่ย จะเห็นว่าเห็นไหมว่าแถบด้านข้างเนี่ย จะมีแบบแสงที่เราได้เซตไว้ ก็คือ แสงไอ้พวกเนี้ย เราจะสามารถปรับมันได้แบบ Realtime เลย เออ อารมณ์แบบ เออ เดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกัน สมมุติว่า แสงพระอาทิตย์ใช่ไหม ถ้าเกิดพี่ปิดแสงทั้งหมดก่อน อ่า อ่า เห็นไหม เราสามารถแบบ ปรับแสงแบบ Realtime ได้อะ สมมุติพระอาทิตย์ ตรงนี้ก็คือแสงพระอาทิตย์นะ เห็นไหม แสงพระอาทิตย์ตรงนี้ อ่า เห็นตรงต้นไม้หรือว่าแสงพวกนี้ก็คือแสงจากบรรยากาศจากพระอาทิตย์ เราจะเพิ่มความสว่างให้มันก็ได้ หรือว่าลดมันก็ได้ แบบ Realtime เลย ก็คือเราจะสามารถแบบ adjust ได้ตลอดเวลา ซึ่งมันดีมากกว่าแต่ก่อนที่แบบแม่ง render ทีนึงแม่งก็ได้รูปนึง แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ lightmix อะ เราจะแบบเอากี่ภาพก็ได้ กลางวันกลางคืนอะได้หมดเลย อ่า สมมติพี่จะทำกลางวันนะ อ่ะ เอาหนึ่งเท่าเดิมเหมือนกัน พี่เซตไว้ดีละ หนึ่งจุดห้า อ่า หนึ่งจุดห้า อินอย่าง interior light เห็นไหม interior light พี่อยากให้มันสว่างขึ้นก็อาจจะเป็นสี่ สี่แล้วแบบแม่งอยากให้แบบสีส้ม สีแดงก็ได้อะ สีส้ม เห็นไหม แม่งโคตรสะดวกเอาจริงๆหรือว่าจะเปิดปิดแสงตรงนี้ก็ได้ เพิ่มความสว่างให้มัน สุดยอดครับ สุดยอด ก็ตอนพี่ใช้ครั้งแรกนี่แบบ โอ้โห พระเจ้า แม่ง โคตรโกงไอสัตว์ ก็ส่วนมากอ่ะ lightmix อ่ะ มันเหมาะสำหรับพวกงาน interior นะ ส่วนใหญ่ก็ถ้า interior ใช้ก็คือแบบแสงภายในมันมีเยอะอะไรเงี้ย เราแบบปรับได้อะไรได้นี่แบบแม่งจะมันจะสะดวกมากก็แบบแก้แสงแก้อะไรมันก็เร็ว เออ ความจริงของ ทรี ดี Max ก็เพิ่งมานะ แต่ว่าเออถ้าเกิดว่าใช้ Corona มันก็จะแบบมีมานานแล้วเหมือนกัน เห็นไหมว่าเราแบบสามารถ adjust แสงได้เองเลยอ่ะสมมุติอยากได้แสงเป็นสีน้ำเงิน แสงขาวก็ได้อะแสงขาวสว่างสักหนึ่ง น้ำเงินแล้วกัน ก็คู่สีอะน้ำเงินตัด ไม่ไม่สวยว่ะ <laughs> เอาเหมือนเดิมเหมือนกัน อ่า ก็นี่ก็นี่แหละที่อยากจะแนะนำก็คือแบบเราสามารถเซฟออกไปกี่ภาพก็ได้ เราปรับตรงนี้เราเซฟออกไป ปรับเราเซฟออกไป คือแบบในหนึ่งรูปอะเราสามารถทำได้ทั้งกลางวันกลางคืน เปลี่ยนแสง เปลี่ยนอะไรต่างๆได้หมดเลย ก็คือ lightmix ก็คือจะคุมแสงทั้งหมด หรือว่าทั้งภาพให้สว่างขึ้นก็ได้ อืม อ่ะ อาจจะอย่างนี้ เห็นไหม คือเราจะปรับอะไรก็ได้อะแม่งมันดีจริงๆ ก็แนะนำให้ทุกคนที่สนใจนะ ไปลองใช้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็สั้นๆ เท่านี้ เห็นไหม แค่นี้ก็สวยละ ปรับได้หมด แม่งลืม